นะครับ บางส่วนก็ไหลท่วมนาข้างๆแล้วนะฮะ นะฮะ เยอะมากๆ
มีโชว์ครับมีโชว์ครับถ่ายรูปเอาไว้ครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ครับมีโชว์ครับ มีโชว์ครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผม KP 2000 Sound นะครับวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับหลังจาก ฝนตกหนักมาหลายวันนะครับจะเห็นว่า นา ริมถนนนะครับท่วมไปหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็คือผมยืนอยู่บนถนนนะฮะอันนี้อยู่ระหว่างบ้านปรือคันนะครับ ปรือคันนะครับ จะให้ดูถนนนะครับอันนี้ก็ถนนก็ท่วมไป เป็นระยะประมาณ 50 เมตรบรรยากาศน้ำหลากมาอย่างนี้นะครับก็จะเห็นชาวบ้านนะครับบางส่วนก็จะออกมาหาปลากัน นะครับอันนี้ก็ เป็นวัยรุ่นนะครับที่ เอารถมาล้างนะครับ ส่วน อีกมุมหนึ่งของผมนะครับฝั่งโน้น นะครับ ก็คือหาปลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ น้ำท่วมแบบนี้นะครับ วิธีการดำรงชีวิตก็คงหนีไม่พ้นนะครับ การหาปลานะครับเดี๋ยวจะพา ทุกๆคนนะครับไปดูกันนะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับไปกันเลย นั่นนะครับข้างหน้านั่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปจอดดูด้วยกันเลยนะ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ดูด้วยกันเลย นะครับหลายคนเลยทีเดียว ถึงแล้ว ข้างหลังผมนะครับก็คือชาวบ้านกำลังหาปลากันนะครับไปเราไปดูกัน เราจะเดินข้ามคลองไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะ
เหยียบเลย
นาเบอร์นี้แหละ <laughs> เอามาดูกันใช้สวิงดักนะฮะ ตักแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> เบอร์แนลเบอร์แนล
Oh no!
นะครับได้แล้ว
ปลาช่อนไปแล้ว
อ้าวปลาช่อนไปแล้วอ่ะ
ปลาช่อน
เบอร์นักเบอร์นักปืนได้ไหม อ๋อ <laughs> เอานะครับก็ตักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
แต่คุณตักนะของไปการเอาซ้อนนะไปบนเตียง
นั่นเหรอ
คุณบางระเบิดมันในกับคุณ
อ๋อ นะครับ พี่ก็บอกว่า ถ้าปลาขึ้น ตักด้วยสวิงนี้จะมีสิทธิ์ได้มากกว่าหว่านแหนะฮะ <coughs> ถ้าปลาขึ้นนะครับ ตักแบบนี้ <coughs> ได้เยอะกว่า นะฮะได้ครับ นะครับวิถีชีวิตบ้านๆนะฮะ <laughs> ตัวเดียวก็สะสมไปเรื่อยๆสะสมให้ได้เยอะๆ เอาลุ้นครับ หวานแล้วฮะ ฝั่งซ้ายมือจะหว่านนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ใช้สวิงตักเอานะฮะ เนี่ยนะฮะ เอาสวิงตักไปตรงที่น้ำไหล ออกนะฮะ นั่นนะครับ ได้แล้ว เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะตักได้แล้ว มันมาห้าตัวนี่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว นะ ห้าตัว นะครับ พอได้เหมือนกันนะครับ ดูบรรยากาศด้านข้าง ที่พวกน้า ฝั่งโน้นก็ใช้สวิงตักนะฮะ อันนี้ก็หว่าน เอานะครับ ฝั่งโน้นได้แล้วครับ ใช้สวิงตัก เนี่ยนะฮะ ได้แล้ว นั่นนะหว่านแหแตกดีมากๆเลยครับ แหหนึ่งหว่านไปแล้วนะครับ แหสองว่าไง ยังครับกำลังตั้งท่าอยู่ นี่นะครับน้ำบางส่วนก็ไหลเข้าสู่ทุ่งนาแล้วนะครับล้น แล้ว เอานะครับ โอ้โหแตกดีมากเลย มาลุ้นกันฮะ
โอ้มิว
โอ้
โอ้มิว
โอ้ <laughs> โดนนะฮะจะได้หรือเปล่า
เยี่ยมนบ เราเล็กมาเลย เราเนียด
ไม่ได้ มาลุ้นกันฮะ
มีโชว์ครับมีโชว์ครับถ่ายรูปไว้ครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ครับมีโชว์ครับ
<laughs>
โอ้ย ไม่ได้ออก
เบิร์นเอาเปิดเนาะเบิร์นโชว์เนาเนาะ
อะไรบ้าง
เอาลุ้นกันฮะลุ้นกัน
ลุ้นเนาะนี่ลุ้นเท่ๆ
โอ้ได้ปลาตองนะครับปลาตอง พี่เขาได้แล้ว ตัวใหญ่ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน นาเบิร์นกามเหรอ
ปลาสมออะไรเงี้ยมึงคุยละคายเออ
<laughs> เนี่ยนะฮะ เขาเรียกปลาอะไรนะ เหมือนปลาสลิดนะครับแต่ไม่ใช่ นี่นะครับ ที่ตักได้ ก็พอได้อยู่ นี่นะครับ ผลงานของพี่เขานะ3 โล 4 โลน่าจะได้
เอ๊ะ3 โล4
<laughs>
อืม เปิ้น3 โลมาคอยอังจามนะ
เนี่ยในป่าอะไรวะเนี่ย
นกกระยากาหมอกาปะโทง
นกกระยาปลาเมาวะ
กาปะโทง
กากระโพไป
ปะโทงโทง
อันนี้ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาเถิดโทง
ภาษาไทยนกปลามานะ
ใช่ปลาเถิดโทง
ปลาใช่ไหมนะ
เถิดโทง
ปลาทิดธง
เถิดโทงน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นะ
ที่เห็นเนี่ยแถวภาคใต้เยอะ
อ๋อ พี่บอกว่าแถวภาคใต้เยอะนะ
ไอปลามันเป็นปลาทะเลก็มีนะปลาเนี่ย
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวมา3 โลน่าจะได้อยู่3-4 โล โอเคพี่แกก็ซ่อมสวิงนะฮะ เอานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เก็บภาพปลามาฝากนะครับ ยามน้ำท่วมนะครับแถว ศรีสะเกษนะครับอยู่ที่ขุขันธ์นะครับบ้านปือขัน นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเดินทางกลับกัน ครับดูบรรยากาศข้างทางนะครับน้ำท่วม นะครับทุ่งนาท่วมไปหมดแล้ว นี่นะฮะน้ำท่วม พาดูตามเส้นทางยาวๆเลยนะฮะ นี่นะครับสเวกหาปลา